สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดู 2 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ วันนี้ตัวอย่างแรกนะคะจำนวนคละก็คือจำนวน 3 เศษ 1 ส่วน 4 นะคะ เราจะนำมาเขียนในรูปเศษเกินได้ดังนี้นะคะ ให้นักเรียนนำตัวส่วนนะคะ ก็คือเลข 4 ตัวนี้นะคะ คูณกับจำนวนนับข้างหน้านะคะ คูณกันเลยนะคะ3คูณ4ได้ 12 นะคะ จากนั้นให้เรียนบวกกับ 1 ที่เป็นตัวเศษนะคะ 12 บวก 1 ก็มีค่าเท่ากับ 13 นะคะ จากนั้นตัวส่วนนะคะคงไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เศษเกินก็คือ 13 ส่วน 4 นั่นเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะจำนวน 4 เศษ 13 ส่วน 15 นะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีเดิมเลยนะคะ ก็คือนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับข้างหน้านะคะ ก็คือนำ15 ไปคูณ 4 นะคะ 15 คูณ 4 ได้ 60 นั่นเองนะคะ จากนั้นเอา 60 ไปบวกกับ 13 นะคะ ก็จะได้ 73 นะคะ จากนั้นตัวส่วนก็เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นจำนวน 4 เศษ 13 ส่วน 15 ก็จะมีค่าเท่ากับ 73 ส่วน 15 นั่นเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน